เราอยากกินปลาก็ไม่ต้องไปซื้อในเมือง ไม่ต้องไปเสี่ยง เราก็มาจับเอาจากตรงนี้ไปกินได้เลย
การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารก็คือการมีอาหารที่เพียงพอและพอเพียงต่อความต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในสภาวะที่เกิดภัยพิบัติอย่างเช่นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในขณะนี้ ถ้าหากว่าประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงอาหารได้อย่างเพียงพอ เป็นอาหารที่ปลอดภัยและมีคุณค่าทางโภชนาการ ย่อมส่งผลให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง ควบคู่ไปกับการมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ และแน่นอนว่าป่าชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ เป็นเสมือนดัชนีชี้วัดความมั่นคงทางด้านอาหารที่เข้มแข็ง ที่จะพาเราผ่านทุกวิกฤตไปได้อย่างปลอดภัย บ้านห้วยกระทิงแห่งนี้อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอ ครอบคลุมพื้นที่กว่า เก้าพัน ไร่ พึ่งพาอาศัยป่า เป็นเสมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตบนดอย หมู่บ้านแห่งนี้จึงมีความอุดมสมบูรณ์ มีน้ำจากลำห้วยแม่จะ
ประหยัดรายจ่ายแล้ว ยังเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย สามารถต่อสู้กับโรคร้าย
ในหมู่บ้านเนาะส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมีพืชผักสวนครัวหลังบ้านเนี่ยทุกบ้านเลยนะครับ ไม่ต้องไปไกลเนาะเพราะว่า เราสามารถที่ เข้ามาเก็บนี้ได้ง่ายอยู่แล้วเนาะคือถ้าสมมติว่าเราปลูกในไร่ในสวนเนี่ยเวลาเราต้องการเนี่ยเราต้องไปไกลนะครับ
การร่วมกันจึงทำให้ป่าชุมชนมีความอุดมสมบูรณ์และสร้างความมั่นคงในด้านแหล่งน้ำแหล่งอาหารเพื่อการอุปโภคบริโภคในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้อย่างยั่งยืน
ดั้งเดิมทีของชนเผ่าปอตโนเราเนี่ย แค่มีอาหารเนี่ยก็มีก็มีความสุขแล้ว คือนายท่าน
ที่ทำให้เขาผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี และนอกจากนี้นะคะ เรายังคงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ติดตามได้จากชั่วโมงของการสื่อสารด้านภัยพิบัติ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดตัวระบบลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยร่วมใจ ดอท คอม หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นต้นไป และเริ่มฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป สำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนได้ต้องเป็นผู้อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร อายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ห้าสิบเก้า ปี ไม่ได้อยู่ในกลุ่มโรคเสี่ยง แต่การลงทะเบียนต้องไปซ้ำโดยต้องลงทะเบียนให้ผู้เข้าร่วมโครงการของรัฐ และมีแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งจะมีข้อมูลส่วนตัวในระบบอยู่แล้ว จึงไม่ต้องกรอกข้อมูลใหม่ สามารถแจ้งความประสงค์รับการฉีดวัคซีนและรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยัน แต่หากลบแอปพลิเคชันไปแล้ว ให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แทน ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ สบค
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม ในคลิปนี้ก็จะเป็นการเบิ่งชีวิตประจำวันนะครับ หลังจากที่ ตื่นเช้านะครับ ก็จะมีการเฮ็ดเก็บกวาด ซักผ้านะครับ เก็บผ้าประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็เฮ็ดอยู่ภายในบริเวณห้องครับ ก็เช้านี้ก็ เมื่อเช้านี่ตื่นสวยครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี่นอนบ่ค่อยหลับครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี่ก็นอนประมาณ ตี ตีสามครับพี่น้องครับ นอนประมาณหลับประมาณตีสองกว่าๆเกือบตีสาม ก็เฮ็ดให้ตื่นเช้ามากก็ ประมาณตื่นประมาณเก้าโมงครับเมื่อเช้านี่ตื่นสวยเลยครับผม ตื่นมาก็เลยมาเฮ็ดนี่แหละครับ มากวาด กวาดห้องถู บ่ได้ถูครับกวาดห้องแล้วก็ซักผ้าเก็บผ้าครับผม อ่าเดี๋ยว จะกินกาแฟครับพี่น้องวันนี้ครับ กับข้าวก็มาแล้วครับพี่น้องครับ มาแปดโมงตื่นมาก็ เห็นกับข้าวเลยครับพี่น้องครับ ครับนี่ครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นกับข้าวเช้านี่ครับ เป็นผัดผัดเส้น น่าจะเป็นผัดเส้นมักไอสปาเกตตี้ครับผมนี่ครับ การเบิ่งแล้วครับบ่ได้มีพริกมีหยังนะครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้แต่ก็จะลองซิมเบิ่งครับ ก็บ่ค่อยได้กินสปาเกตตี้ครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแก้วมังกรครับ สำหรับกาน้ำร้อนอยู่นี่นะครับหลายๆท่านก็เพิ่นก็บอกว่า อ่าคือกาน้ำร้อนจะชำรุดนะครับ แต่ที่จริงบ่แม่นครับผม ในการเปิดของเพิ่นนะครับถ้าเราเปิดแบบแป๊กแป๊กธรรมดาแบบนี้มันมันจะบ่ติดครับผมกากาน้ำร้อนจะบ่ทำงานครับนี่ครับ แต่ว่าให้งัดขึ้นจังซี่ก่อนครับนี่ นี่ครับงัดงัดขึ้นสูงๆแบบนี้ เดี๋ยวครับ ครับเปิดยากครับผม นี่ครับให้สไลด์แบบนี้เลยครับกระติด เบิ่งข่าวกีฬาครับผม กกับเขามื้อนี้ผมตื่นมาเก้าโมงนะครับก็ออกไปข้างนอกอ่ะนี่ครับเห็น เห็นเป็นนี่ครับเป็นพัด ผัดสปาเกตตี้แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะลองกินเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเป็นอย่างไรเนาะครับเนาะ แต่บ่ได้มีพริกมีหยังนะครับเป็นผัดธรรมดา
กลุ่มแพทย์เองก็ออกมาต่อต้านเหมือนกันสัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะเจอปัญหานี้อย่างร้อนแรงทีเดียวของญี่ปุ่น สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเจ้าภาพโอลิมปิกเจอกับภาวะตึงเครียดทีเดียวเพราะว่าสหภาพแพทย์ญี่ปุ่นเขาเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องยกเลิกกักตัว
ก็แซ่บดีครับผม
ตอนนี้
แซ่บคือเก่าแหละครับพี่น้องครับ
แน่นอนเขาบอกว่า
ผัดสปาเกตตี้
เนื่องจากการแข่งขันโตเกียวเกม มีผู้ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะคะตอนนี้ในญี่ปุ่น
ครับก็เดี๋ยวลองชิม หาแก้วมังกร นะครับ ชิมมึงครับแก้วมังกรจะแซ่บแซ่บหรือเปล่านะครับ อืม พี่น้องเชื่อป่ะครับว่า แก้วมังกรนี่ ที่จริง ผมก็เห็นมาโดนนะครับตั้งแต่สมัยที่ อยู่ไทยนะครับหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ย แก้วมังกรนี่ก็จะเห็นนะครับแต่แต่ว่าอยู่ต่างประเทศนี่จะส่วนมากก็จะบ่ค่อยเห็น แต่ว่าที่ผ่านมา ผมบ่เคยคิดอยากจะกินนะครับสำหรับแก้วมังกรนะ ก็บ่รู้ความรู้สึกนะครับความรู้สึกว่าคือจะบ่แซ่บครับพี่น้องครับ แต่ว่าอันนี้คือ
ย้ำจากแผน
โรงแรมเพิ่นจัดมาให้นะครับผมก็เลยเอาลองลองกินลองเบิ่งนะครับ
น้อยก็ได้รับ
นี่ครับ
ภายในสิ้นปีนี้โดย แอสตราเซเนกา จะเป็นวัคซีนหลัก
รสชาติจะเปรี้ยวนิดนึงครับ เปรี้ยวนิดนึงมีเม็ดกึบกึบกึบแล้วก็ อ่ามีรสหวานนิดนึงครับ ผมก็ว่าแซ่บครับผม ต่อไปก็น่าจะ อ่าได้ซื้อแก้วมังกรมากินบ้างแล้วครับผมบัดนี้ จากการที่ลองชิมมึงแล้วนี่ผมว่าแก้วมังกรนี่
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงไทยพี
แซ่บคือกันครับผมบ่แพ้ผลไม้ชนิดอื่นครับ
บีเอสประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้พบคุณเทียมเดชงามเหลือ
ที่ผ่านมาบ่เคยคิดอยากกินเลยครับสำหรับแก้วมังกรครับ
คุยกันหน่อยนะ
แต่วันนี้ครับเห็นบ่ครับ <laughs> ว่าจะซิมชิ้นเดียวครับแต่ว่ามันแซ่บดีครับผม
นี้ค่ะ ไป กรุงเทพมหานครนะคะ
จะเบิดแล้วครับ
ที่เห็นว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งจากใกล้ชิดผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้อยู่ในสถานที่เสี่ยงค่ะเพราะว่า
เปรี้ยวแล้วก็มีเม็ด
นะคะก็ตื่นตัวเดินทางไป
กึบกึบกึบหน่อยนึง
ด่วน
เวลาเคี่ยวนะครับ
แล้วก็อยากจะไปร่วมกันตรวจสวอป
แล้วก็ มีรสหวานหวานเปรี้ยวหวานแล้วก็มี อ่าเมล็ด
ค่ะ
อืม ก็แซ่บดีครับผม
ที่ สองพันเจ็ดร้อยสอง คนนะคะ มีผู้เสียชีวิต สามสิบสี่ คนค่ะ ก็ทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยสิบหก คนแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า
ครับก็
นี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีการ
อ่าเมื่อกี้ก็กินเพิ่งกินแล้วครับผมกินแล้วก็เกือบเที่ยง
คนไทยกันหน่อยนะคะ
ตัวนี้ก็มาใหม่ครับผม
มีรายงานว่ากลุ่มผู้
มาส่งใหม่ครับ
ในอำเภอท่ายาง
ก็เป็นข้าวเที่ยงครับผมเป็นตัวนี้จะเป็นแกงเทโพครับผม
ที่ต้องกักตัวอย่าง
เอาไว้ก่อนครับเพราะว่าเพิ่งกินไปเมื่อกี้ครับผม
เสี่ยงของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากที่พบผู้ติดเชื้อ
ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับนี่ครับที่
ตอนนี้ก็มีการควบคุมการเฝ้าระวังอย่าง
อ่า คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับความมีน้ำใจของพี่ๆน้องๆนะครับ
ตัวด้วย
มีน้ำใจ
เนี่ยก็มีการสั่ง
มาเบิ่งมาแย่งกันมาอวยพรคำอวยพรดีๆนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเลยครับ นี่ครับผมก็จะเลื่อนเบิ่งแบบนี้แหละครับเลื่อนแล้วก็ อันนี้เลื่อนให้มึงนะครับว่าผมเลื่อนเบิ่งแบบนี้แหละครับนี่คือหลายอีหลีครับนี่ บ่ต่ำกว่าเป็นพันนะครับ พันคอมเมนต์เลยครับรวมทุกคลิปนะครับตอนนี้ แต่ละมือครับผมประมาณ หนึ่งพัน คอมเมนต์ ผมก็ขอบคุณหลายๆครับนี่ครับโอ้หลายแห่ง นี่ครับเพียบเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะทยอยตอบไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะช้าเนี่ยจักหน่อยก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ก็นี่แหละครับพี่น้องครับก็เป็น วิถี ชีวิตตอนช่วงกักตัวครับพี่น้องครับ ก็คนที่เฮ็ด YouTube เนี่ยก็ก็จะบ่ค่อยเหงานะครับแต่ว่าถ้าเป็น เรงงานไทยที่ อ่า เป็นแรงงานปกตินะครับ อันนี้ก็ก็น่าจะเป็นเบิ่งอยู่กับโทรศัพท์แหละครับพี่น้องครับ อาจจะบ่ว่าจะเป็นเบิ่งหนังฟังเพลงเบิ่ง YouTube อิหยังก็ว่าไปนะครับ อ่าส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นครับผม ก็โอเคครับผม ในคลิปนี้ก็ อ่าเป็นการมาให้เบิ่งนะครับ ว่าอยู่จังไดนะครับข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเที่ยงก็มาส่งแล้วครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนบัดนี้ผมก็จะได้นอนตอบคอมเมนต์ครับพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผมอยู่ดีมีแรงกันทุกคนครับ สวัสดีครับ นอนตอบคอมเมนต์นะครับพี่น้องวันนี้ เตียง นอนตอบอยู่เตียงนี่แหละครับพี่น้อง นอนห่มผ้า
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มคือผู้ที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนได้รับ
ไล่ตอบไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
การลงทะเบียน
ตอบไปที่ละ
สิบเก้าแต่การลงทะเบียน
ที่ละคอมเมนต์ที่ละคอมเมนต์ครับก็เดี๋ยวก็ได้ครับผม
กลุ่มที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน
นี่ก็คุณสุชาดานะครับเพิ่นว่าแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วนะครับนะครับ ผมก็จะตอบไป ครับผม อ่า คิดว่ามาพักผ่อนนะครับเดี๋ยวก็อ่าครับผม แป๊บเดียวก็ได้กลับนะครับ
ข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่พบว่าจังหวัดเชียงใหม่มียอดการจองวัคซีนสูงขึ้นล่าสุดมียอดจองแล้วกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนโดยจองผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสาม คนและให้อสมเจ้าหน้าที่ดำเนินการจองให้ หนึ่งแสนห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คนครับ
แป๊บเดียวเนาะครับอดเอาละครับ
ส่วนการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสูงและผู้สัมผัสทั้งหมด หนึ่งพันสามสิบสี่ คนพบผู้มีผลบวกลด
ตอบคอมเมนต์กับประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ
แต่สาเหตุหลักยังเป็นการสัมผัสในครอบครัวสถานที่ทำงานและติด